Pro Acne Serum เฉพาะแบบเจาะจงมากเลย Acne แปลว่าสิว เซรั่มแปลว่าเข้มข้นมาก เป็นครีมบำรุงเป็นเซรั่มแบบเข้มข้นมากลักษณะที่แตกต่างจาก เหล่าบรรดาเซรั่มหรือยาที่รักษาสิวอื่นๆยังไงรู้ไหม สิวอักเสบ จำชั้นผิวกันได้ไหมคะที่ครูได้พูดเมื่อกี้2 นิ้วอีกแล้ว สิวอักเสบ สิวอักเสบนะไม่เกิดขึ้นที่ชั้นหนังกำพร้าสิวอักเสบที่รักษายากคือสิวอักเสบที่เกิดขึ้นในชั้นหนังแท้เพราะในชั้นหนังแท้มีรูขุมขนมีรากขนมีเส้นเลือดมีต่อมไขมัน พอเขาเกิดการอุดตันปุ๊บแล้วล้างหน้าไม่สะอาดดูแลผิวไม่ถูกไม่ช่วยผิวในการผลัดเซลล์ผิว ใช้เครื่องสำอางที่คุณภาพ ที่เขาทำให้เกิดการอุดตันน่ะ ก็เกิดการอุดตันใต้ผิวขึ้นมา พอติดเชื้อ ก็เกิดเป็นสิวอักเสบขึ้น แล้วถ้ารักษาและดูแลไม่ถูก หน้าพัง มีอะไรบ้างที่เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาสิวอักเสบได้ตรงจุดจนถึงชั้นหนังแท้ มีอะไรบ้างที่จะสามารถทะลุทะลวงผิวชั้นหนังกำพร้าลงไปได้จนถึงชั้นหนังแท้ มีไหม บางคนไปรักษาสิวมาแล้วตอนไปรักษามันก็ยุบนะมันก็ยุบนะพอหยุดทายาปุ๊บมันก็เห่อมันก็เด้งมันก็ reverse กลับมาเหมือนเดิมนั่นคือการรักษาสิวแบบที่ใช้สเตียรอยด์ในการรักษา ไม่ใช่วิธีการรักษาแบบธรรมชาติ แต่ในนี้นะมีลักษณะพิเศษที่สุดเลยครูจะบอกแค่สารสกัดไม่กี่ชนิดนะคะรายละเอียดเอาไว้ให้ไปดูตอนที่ทุกคนได้รับสินค้าไปแล้วเนาะ ในเนี้ยสิ่งที่สำคัญเลย เขาเรียกว่า Dragon Blood Dragon แปลว่ามังกร Blood แปลว่าเลือด เลือดมังกร มาดูสีนะคะสีจะออกความเข้มของสีน้ำตาลนะ เพราะว่านี่คือสีธรรมชาติใครที่บอกว่าไปซื้อเลือดมังกรหรือว่าไปซื้อสารสกัดเลือดมังกรไปซื้อ Dragon Blood ยี่ห้ออื่นมาแล้วใสแบบ ใสเป็นน้ำ <laughs> ใสเป็นน้ำใสเป็นซีรั่มแบบนี้เลยไม่ใช่ ไม่ใช่ Dragon Blood ที่มาจากธรรมชาติถ้า Dragon Blood ธรรมชาติเลยจะต้องมีความเข้มอยู่ จะต้องยังคงสีของความเข้มของยางของต้นเลือดมังกร สารสกัดที่ได้เนี่ยสารสกัดมาจากต้นเลือดมังกรนะคะและทุกคนดูนะครูจะหยดให้ดูนะคะ ดูความเข้มข้นของเขา มีความเข้มข้นสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์อ่ะเขาถึงเห็นผลเร็วไงทำไม น้องสอนอ่ะขออนุญาตเอ่ยชื่อ <laughs> ทำไมน้องอ่ะทาเซรั่มขวดนี้แล้วสิวยุบภายใน2 วัน เกือบจะเป็นเพียวดราก้อนบัตเลย ประสิทธิภาพของสารสกัดจากเลือดมังกรนะวิจอมขุยแอลบอกเข้มข้นมาก ประสิทธิภาพของสารสกัดจากเลือดมังกรอ่ะไม่ใช่แค่ลดการอักเสบของเซลล์ผิวนะ ลดรอยแดงได้ด้วย ลดรอยแดงได้ ลดรอยช้ำ ลดรอยคล้ำที่เกิดจากการอักเสบของสิว นั่นคือการแก้ปัญหาที่ตรงสุดตรงจุด สมานแผลดราก้อนบัต สมานแผลได้เป็นอย่างดีเลยแผลรอยสิวถึงหายเร็ว กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจน เพราะอีกหนึ่งประสิทธิภาพที่สูงสุดเลย จุดเด่นนะ ไฮไลท์ของ Dragon Blood คือการต้านอนุมูลอิสระ การชะลอริ้วรอย การกระตุ้นให้เซลล์ผิวสร้างคอลลาเจน เพราะนั้นนะผิวเราจะแน่นมากเลย แม้แต่ที่ในขณะที่เราบอกว่าเราทาแค่หยดสองหยด ก็ออกฤทธิ์ได้สูงสุด ประสิทธิภาพสูงมาก เห็นผลภายใน 7 วันอ่ะ 7 วัน